สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพบกันในเรื่องของการหารยาวแบบมีเศษค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ สำหรับตัวอย่างที่ 1 ค่ะ การหารยาวแบบมีเศษในข้อแรกนะคะ เราจะได้ว่า 44 หารด้วย 8 ค่ะ หลักการอ่านก็คือนะคะ ให้นักเรียนดูที่ว่า 44 นะคะ หารด้วย 8 ถ้าหนูพูดว่า 44 หาร 8 หมายความว่า 8 เป็นตัวตั้งนะคะ นักเรียนแล้ว 44 เป็นตัวหาร แต่ในที่นี้คือ 44 เป็นตัวตั้งและ 8 เป็นตัวหาร เราจึงอ่านว่า 44 หารด้วย 8 ค่ะ แล้วหลักการหารยาวของเรานะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำหารยาวของเรากันเลยค่ะ นักเรียนลองดูนะคะ นักเรียนเส้นบรรทัดจะเป็นแบบนี้นะคะ ในหลักการก็คือให้นักเรียนเขียนตัวโค้งๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้เปลี่ยนสีหน่อยไหม จะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียน ก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเอาไม้บรรทัดค่ะ มาทาบตัวบนนะคะ แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าการหารยาวนั่นเองค่ะนักเรียน หรือถ้าครูเรียกย่อๆง่ายๆสำหรับครู ครูชอบบอกว่ามันคือกระเป๋าตังค์ของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้กระเป๋าตังค์ของเรา หลักการใส่ตัวเลขจะใส่ยังไง ยังจำกันได้หรือเปล่า หลักการก็คือว่าในกระเป๋าตังค์เราก็ต้องมีเงินถูกต้องไหมคะ เรามีเงินกี่บาท ถูกต้องค่ะ ตัวตั้งจะอยู่ด้านใน ดังนั้นเราจะมีเงิน 44 บาทนั่นเองค่ะ เอาเงิน 44 บาทใส่ไปในกระเป๋าตังค์เลย หรือง่ายๆว่าใส่ไปในตัวหารยาวของเรานั่นเองนะคะ แล้วหารด้วยอะไรคะ 8 ค่ะ ให้เอา 8 ไว้ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเราจะเริ่มให้ 8 หารตัวแรกค่ะ 8 หารอะไรตัวแรกคะนักเรียน 8 หารกับ 4 ตัวแรก ซึ่ง 8 หาร 4 ได้ไหม ให้นักเรียนลองดูนะคะว่า สมมุติว่า 4 เนี่ยคือเงินในกระเป๋าตังค์ เอาแค่ 4 ตัวเดียวก่อน ถ้ามีเงิน 4 บาท จะไปซื้อของ 8 บาทได้หรือเปล่า ลองคิดได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้ ดังนั้นถ้ามีเงิน 4 บาท ซื้อของ 8 บาทไม่ได้ ไม่ได้เลยใช่ไหม เราไม่ได้เลย เราจึงต้องใส่ 0 ในผลลัพธ์ค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ในผลลัพธ์ของเราคือใส่ 0 ต่อมาค่ะ ในเมื่อมีเงิน 4 บาทซื้อของไม่ได้ เราจึงเลื่อนเป็น 2 ตัวแบบนี้ค่ะ จึงกลายเป็นเงินกี่บาทคะนักเรียน 44 บาท เก่งมากค่ะ ครูขออนุญาตสั้นลงเนาะ ลบออกก่อน ก็คือกลายเป็นว่ามีเงิน 44 บาท ทีนี้มีเงิน 44 บาทแล้วให้นักเรียนท่องแม่ 8 ค่ะ 8อะไรได้ไม่เกิน 44 ท่องไปพร้อมกันกำมือนะคะ ถ้าถึงเกินให้หยุดเลยนะ เริ่มค่ะ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 เริ่มเจอแล้วนะ 8 6 48 ค่ะ เอ๊ะ ถ้า 6 ครั้งเป็น 48 บาท ดังนั้นหนูมีเงินในกระเป๋าตังค์แค่กี่บาทคะ 44 ดังนั้นจะเป็น 6 ครั้งไม่ได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า 8 หาร 14 ได้สูงสุดแค่กี่ครั้งคะนักเรียน 5 ครั้งนั่นเองค่ะ เราจึงใส่ 5 ตรงนี้ค่ะ แล้ว 8 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ เก่งมากค่ะ 8 คูณ 5 เท่ากับ 40 นั่นเองค่ะ ดังนั้นแสดงว่าหนูซื้อของไปแค่ 40 บาท ลบกันเหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษ 4 ค่ะ ทีนี้เมื่อมาถึงแล้วให้หนูใส่อะไรด้วย ขีดเส้นค่ะ ตัวลบตรงนี้ใส่ 1 เส้นค่ะ แล้วตัวต่อไปให้ใส่กี่เส้นคะ 2 เส้นนั่นเองค่ะ แบบนี้ค่ะนักเรียน แล้วเวลาตอบเราจะตอบอย่างไร ผลลัพธ์ของเราจะอยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้คือผลลัพธ์ค่ะ แล้วตัวล่างตรงนี้คืออะไรคะนักเรียน ตัวล่างตัวนี้ของเราคือเศษค่ะ ดังนั้นในข้อนี้เราจึงตอบว่าตอบ 5 เศษอะไรคะ เศษ 4 นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ยากหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะนักเรียน ค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่2นะคะนักเรียน ตัวอย่างข้อที่2ค่ะ 25 หารด้วย 3 อ่านถูกหรือเปล่าคะ 25 หารด้วย 3 นะคะ 3 เป็นตัวหารและ 25 เป็นตัวตั้งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนเครื่องหมายหารยาวกันเลยค่ะ หลักการยังจำได้ไหมครูบอกแล้วว่าตัวเขียนโค้งๆแบบนี้ให้เขียนเต็มบรรทัดเลยนะคะนักเรียน และเขียนเส้นแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเมื่อเขียนแบบนี้แล้ว เราจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์ใช่ไหมคุณครูบอกแล้ว และเอาเงินมาใส่กระเป๋าตังค์ค่ะ ก็คือตัวตั้งนั่นเองคืออะไรคะ 25 และหารด้วย 3 ค่ะ ทีนี้ค่ะ เราจะให้ 3 ไปหารตัวแรกก่อนค่ะ อย่าหาร 25 เลยนะ ให้มองทีละตัว หาร 2 ก่อนเลย คือหนูคิดในใจว่า เอ๊ะ มีเงินในกระเป๋าตังค์2บาท ซื้อของ 3 บาทได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าไม่ได้เราก็ต้องใส่อะไรคะ ใส่0นั่นเองค่ะ ใส่0นะคะ ต่อไปค่ะ ในเมื่อ 3 หาร 2 ไม่ได้แล้ว เราจึงรวบ 2 ตัวไปทีเดียวเลยค่ะ กลายเป็นเลขอะไรคะ 25 เหมือนหนูมีเงินอยู่ในกระเป๋าตังค์ 25 บาท ซื้อของ 3 บาทได้ไหมคะ ได้ แต่จะได้กี่ชิ้นนั่นเอง เราไปท่องแม่ 3 กันเลยค่ะ พร้อมนะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 เอ๊ะ27 มันเกินนะ มีเงินแค่25 บาท หักลงมา 1 นิ้วค่ะ ดังนั้นจะเหลือแค่ 3 อะไรคะนักเรียน 3 8 24 นั่นเอง ดังนั้นคุณครูจึงใส่เลข 8 เพราะเราซื้อของได้ 8 ชิ้น แล้วจ่ายตังไปเท่าไหร่ 3 คูณ 8 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 24 ค่ะ ใส่ 24 บรรทัดนี้เลย และใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้น 1 เส้น ทำแบบนี้ให้เป็นอัตโนมัติเลยนะคะนักเรียน และจะได้ว่า 25 ลบ 24 ก็จะเหลือเศษอะไรคะ เศษ 1 นั่นเองค่ะ หนูก็จะเหลือเงินกี่บาท 1 บาทค่ะ ดังนั้นในข้อนี้จึงตอบว่าอะไรคะ 8 เศษอะไรคะนักเรียน เศษ 1 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ค่ะ ในตัวอย่างข้อสุดท้ายค่ะ โจทย์บอกว่า 69 หารด้วย 7 ค่ะ 69 หารด้วย 7 เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนกระเป๋าตังหรือเครื่องหมายหารยาวนั่นเองค่ะ โค้งเต็มบรรทัดนะคะ ขีดเส้นด้านบน 1 เส้น แล้วใส่ตัวตั้งของเราลงไปเลยค่ะ 69 และตัวหารของเราคือ 7 นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนดูค่ะ 7 จะต้องไปหารอะไรก่อนตัวแรกคะ ทีละตัวนะ จำไว้ว่าทีละตัว หาร 6 นั่นเองค่ะ เอ๊ะ มีเงิน 6 บาทซื้อของ 7 บาทได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าไม่ได้อะก็ซื้อของไม่ได้ ก็ต้องใส่เลขอะไรไว้บนเลข 6 คะ 0 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้า 7 6 7 ไปหาร 6 ไม่ได้ เราจึงรวบเลยค่ะ รวบเป็น 2 ตัว ก็คือเท่าไหร่คะนักเรียน 69 นั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะไปท่องแม่สคูลกันนะคะว่า 7 อะไรได้ไม่เกิน 69 นะคะ เริ่มค่ะ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 เอ๊ยยังไม่ถึงเลย 7 8 56 7 9 63 เกือบละ 70 เป็น 70 อ้าว เอ๊ะ เป็น 70 แล้วอะเกิน ดังนั้นหักลงมา 1 นิ้วค่ะ เหลือกี่นิ้วคะนักเรียน เหลือ 9 นิ้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นใส่เลข 9 ด้านบนเลยค่ะ แล้วก็มาทบทวนว่า 7 คูณ 9 ได้กับเท่ากับเท่าไหร่ 7 คูณ 9 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 63 ค่ะ 7 9 63 แล้วอย่าลืมใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ปึ๊บใส่เครื่องหมายลบค่ะนักเรียน ก็จะได้เป็นว่า9ลบ3เหลืออะไรคะ เหลือ6เนาะ6ลบ6ได้0ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเขียน ดังนั้นข้อนี้เราจึงเหลือเศษอะไรคะนักเรียน เศษ6ค่ะ เราก็จะตอบว่าเอาขออภัย โอเค ข้อนี้ค่ะเราก็จะตอบว่า9เศษอะไรคะ เศษ6นั่นเองค่ะ เป็นไงคะนักเรียน เข้าใจกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องเตรียมเรียนไว้นะคะ เผื่อถ้าเราเปิดเรียน เราจะมาเริ่มเรียนการหารที่มีความยากขึ้นนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ